สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมฤดี ฉัตรสิริเจริญกุล สังกัดภาควิชาเภสัชวิทยา วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับรางวัลทุนเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี ซึ่งเป็นรางวัลที่มีเกียรติยศสูงสุดรางวัลหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ชีวิตการเป็นครูแพทย์เป็นอาจารย์ในโรงพยาบาลศิริราชเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวเองรู้สึกประทับใจและภูมิใจมากที่สุดค่ะ การที่เราได้มีโอกาสมาสอนหนังสือเอาความรู้ของเราเนี่ยมาถ่ายทอดกับนักศึกษาแพทย์ เป็นสิ่งที่ตัวเองตั้งใจมาโดยตลอดว่า การที่เราเป็นแพทย์เพียงหนึ่งคน เราอาจจะสามารถรักษาคนไข้ได้เพียงกลุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเราสามารถเอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาถ่ายทอดต่อให้นักศึกษาแพทย์ที่จบไปกลายเป็นแพทย์ที่ดีและมีความรู้เพื่อจะนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยไปรักษาผู้ป่วยต่อในอนาคต อันนั้นเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมาก นอกจากงานการเรียนการสอน ตัวเองยังรู้สึกภูมิใจที่ได้มีโอกาสทำงานวิจัย ทำงานบริหารในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และมีความตั้งใจที่จะทำงานเหล่านี้อย่างเต็มความสามารถ สุดท้ายนี้รู้สึกขอบคุณกับทุกๆอย่างที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นแรงสนับสนุนจากครอบครัว คุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว ญาติญาติรวมถึงอาจารย์แพทย์ที่ช่วยสั่งสอนเรามา เพื่อนร่วมงาน น้องๆนักศึกษาแพทย์ทุกท่านที่ให้กำลังใจและสนับสนุนมาโดยตลอด ขอบพระคุณค่ะ